ขาวค่ะเมื่อกี้ไม่ได้คนทางเน้นมาขาวแห้ง ทุกคน ผิวหรือกระดาษเนี่ย ถึงแดดมันเป็นสี โดนแดดเหมือนเป็นตัวเองสมมุติว่าตัวเองเป็นแวมไพร์เลยไหมถึงแดดแล้วก็ยัง สีสลบสไลด์สีละลายลงไป อันไหนที่เนใช้เนก็บอกต่อนะบางตัวนี้ไม่ได้รับรีวิวไม่ได้รับเงินเข้ามาเลยเนก็บอกต่ออย่าง So-Shu น่ะเนกับเขาบริจาคเนตลอดเขาจ้างเนเป็นตายตัวอยู่แล้วแต่เนไม่จำเป็นที่ต้องมารีวิวพวกคุณฟังเพราะว่าป้ายเนขึ้นทั่วประเทศถูกปะ แต่เวลาทุกคนถามเนก็บอกคือเนใส่สครับ So-Shu เนใส่โฟมของ So-Shu ตอนนี้เนก็เอาเซรั่ม So-Shu มาใส่ครีมเนก็ใส่สบู่เนก็ใส่เนใช้ทุกอย่างของที่เป็น So-Shu บางตัวนี้ไม่ได้รับโฆษณาไม่รับเงินของ So-Shu มาแต่เนก็พูด
So-Shu ไวท์เทนนิ่งโลชั่น